พลังงานของคุณตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ ขอให้ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพเทวดาประจำตัวของคุณ โปรดเปิดทางให้ได้ทราบคำตอบด้วยค่ะ พลังงานของคุณตอนนี้นะคะ คุณกำลังต้องการที่จะตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างอยู่ใช่ไหมคะ ที่ตัวคุณรู้สึกว่าคุณมั่นใจกับเส้นทางชีวิตที่คุณกำลังเลือกเดิน คุณมั่นใจกับสถานการณ์ต่างๆ ที่คุณกำลังเผชิญอยู่ ว่าสิ่งสิ่งนี้มันจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่สุดสำหรับคุณ มันจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตของคุณ ซึ่งคุณรอคอยสิ่งสิ่งนี้อยู่ค่ะ คุณรอคอยที่จะทำให้ตัวคุณได้มีชีวิตที่มีความมั่นคง มีความมั่งคั่ง มีความอุดมสมบูรณ์ และตัวคุณก็ต้องการที่จะได้พบเจอกับใครบางคนที่จริงใจต่อคุณ ที่สามารถที่จะสร้างความสุขร่วมกัน สร้างครอบครัวที่อบอุ่นร่วมกันใช่ไหมคะ เพราะตัวคุณเคยพบเจอกับเหตุการณ์ในอดีตที่ทำให้คุณเสียใจมากๆ มันทำให้คุณยังวนเวียนกับความรู้สึกเหล่านี้ มันทำให้คุณไม่กล้าที่จะเดินออกมาจากคอมฟอร์ทโซน จากความเจ็บปวดเสียใจ คุณกลัวว่าคุณจะผิดหวังเสียใจอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมคะ ซึ่งณตอนนี้คุณสามารถที่จะควบคุมอารมณ์ของคุณได้ดีมากเลยค่ะ คุณสามารถที่จะปล่อยวาง คุณมีจิตใจที่มีความหนักแน่นมั่นคงมากขึ้น สงบนิ่งมากขึ้น มันทำให้ตัวคุณนะคะกำลังดึงดูดสิ่งดีๆ โอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณค่ะ และคุณก็ดึงดูดแต่คนดีๆเข้ามาหาคุณนะคะ จะมีแต่คนที่รักและเมตตาในตัวคุณ เขาจะเข้ามาคอยสนับสนุนคุณ คอยช่วยเหลือคุณอยู่เสมอค่ะ ทำให้คุณได้กลับมามีความมั่นใจในตัวเอง ทำให้คุณสามารถที่จะเอาชนะกับปัญหาอุปสรรคทุกอย่าง สามารถที่จะทำให้ตัวเองได้ประสบความสำเร็จตามเป้าหมาย ตามความฝันของคุณได้สำเร็จนะคะ ชีวิตของคุณจะกลายเป็นชีวิตที่มีความอุดมสมบูรณ์ มีความพรั่งพร้อม และกลายเป็นชีวิตที่สมบูรณ์แบบที่สุด ในแบบที่ตัวคุณต้องการที่สุดนะคะ แม่หมอขอข้อความที่พี่ไพ่อยากสื่อสารกับคุณอีกหนึ่งใบค่ะ Paint the sun back into your sky.
ไม่ว่าตัวคุณจะพบเจอกับชีวิตในรูปแบบไหนมาก็แล้วแต่นะคะ แต่ณตอนนี้คุณสามารถที่จะสร้างสิ่งดีๆให้กับตัวเองได้ค่ะ คุณสามารถที่จะสร้างพระอาทิตย์อยู่บนท้องฟ้าของคุณ สร้างความสดใส พลังงานบวก กลับมาในชีวิตของคุณ ให้ตัวคุณได้กลับมามีความสุข กลับมามีพลังที่จะต่อสู้กับชีวิตของคุณทุกสิ่ง และทำให้ตัวคุณจะสามารถประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณต้องการได้อย่างแน่นอนนะคะ แม่หมอขอเป็นกำลังใจให้คุณนะคะ ขอให้คุณโชคดี ขอให้ชีวิตของคุณได้พบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ